คนที่มีทุกข์ที่เกี่ยวข้องกับว่าพอไม่มีเงินเนี่ยมีรถที่ผ่อนไม่หมดอยู่ก็ดี
อ๋อ
รถยังผ่อนไฟแนนซ์อยู่นะครับแต่ไม่มีตังค์อ่ะนะครับจำเป็นจะต้องใช้ตังค์ก็เอารถไปจำนำเอารถไปจำนำใช่นะครับเอารถไปจำนำใน
ค่ะ อืม เหมือนได้เงินมาง่าย
Facebook เขาก็รับจำนำอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นพอจำนำเสร็จแป๊บได้เงินมานะครับก็จะไปไถ่ถอนอ้าวรถไม่อยู่แล้ว
ค่ะ อ้าว
หายไปแล้วรถหายไปแล้ว ตามหารถไม่ได้แล้วหารถไม่ได้ปั๊บเอารถหายไปอันนี้ไฟแนนซ์ก็กดทวงค่างวด
อืม
เป็นปัญหาที่เราเตือนคุณผู้ชมมาโดยตลอดนะครับว่ารถที่ผ่อนอยู่นั้นไม่ใช่รถเราเป็นรถของไฟแนนซ์เขาเราเป็นเพียงผู้ครอบครอง
ค่ะ อืม
เราไม่สามารถที่จะเอารถนะครับไปจำนำนะครับไปจำนำได้นะครับคนที่รับจำนำก็รับของโจรนะครับคนที่เอาไปจำนำก็ยักยอกทรัพย์ คนที่รับก็รับของโจรมันเป็นความผิด
อืม
นะครับแล้วบางคนเล่นการพนัน ก็ไปจำนำในบ่อน
ในช่วงนี้ด้วยอะ ช่วงบอลโลกด้วยนะอืม
ใช่ นะครับจำนำในบ่อน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้นะครับตามกฎหมายนะครับซึ่งเมื่อสองวันที่ผ่านมาเนี่ยศูนย์ปราบปรามการโจรกรรมรถกองบังคับการปราบปรามนะครับได้ ทราบถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่มีความเดือดร้อนเรื่องด้านการเงินจึงนำรถไปจำนำเพื่อกู้ยืมเงินผ่าน เฟซบุ๊ก จำนวนสามเพจ ที่ชื่อว่าจำนำรถแปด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 เป็นเลขแปดเยอะมากครับ
หลายตัวมากนะ
เออแล้วก็รับจำนำรถชลบุรี
ค่ะ
รับจำนำรถชลบุรีกทมภาคตะวันออกแล้วก็แอสเซลเลอร์แอสเซลคา
ค่ะ
นะครับที่เป็นกลุ่มพวกนี้ทั้งสามกลุ่มเนี่ยนะ
ขายรถอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโดยประกาศรับจำนำผ่านเพจนะครับแล้วก็นำออกขายต่ออีกทอดหนึ่ง นะครับ
ค่ะ เมื่อเจ้าของรถนำเงินต้นหรือว่าดอกเบี้ยที่จะมาไถ่ถอนรถคืนเนี่ย อย่างที่พี่หนอมบอกเลย คนร้ายกลับไม่สามารถนำรถมาคืนให้เราได้อะ
มันก็เอาไปขายแล้วอ่ะ
ก็ขายไปแล้ว ไม่มีรถให้
อ่า คือคือมันจะมีช่วงห่วงเวลาอยู่หน่อยหนึ่งสมมติว่าโอเคจำนำสามสิบวันนะ
ค่ะ
พอเลยสามสิบวันปั๊บพวกนี้รถขายเลย
เออ
เพราะเหมือนเหมือนกับไอ้คนจำนำเนี่ยผิดผิด
คิดว่าเราแบบเหมือนเราผิดสัญญาผิดเงื่อนไขอะไรอย่างเงี้ย
ผิดสัญญา ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้ทั้งคู่นะครับก็เอารถก็หายไป
อืม ค่ะ
ทางพลตำรวจโทจีรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้สั่งการให้พลตำรวจตรีมนตรีเทศขยันผู้บังคับการกองปราบและก็ตำรวจที่เกี่ยวข้องทำการสืบสวนสอบสวนผู้ร่วมขบวนการนะครับรวมถึงจุดซุกซ่อนรถที่ประทุษร้ายเพื่อนำรถส่งคืนให้แก่ผู้เสียหาย
อืม
และทลายขบวนการหลอกรับจำนำรถที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนให้หมดไป
ค่ะ
นะครับก็วางแนวทางในการสืบสวนสอบสวนกลุ่มคนร้ายที่อำพรางเจ้าหน้าที่จนสามารถสืบขบวนการที่กระทำความผิดนะครับจุดซุกซ่อนรถยนต์ นะครับเอาไว้เมื่อวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่มีผู้เสียหายก็ไปแจ้งความ
อืม
นะครับจนกระทั่งทลายแก๊งนี้ได้ชื่อแก๊งเจ๊พลอยใช่ไหม
ใช่ค่ะเจ๊เจ๊พลอย
อืม
คุณผู้ชม
ระวังนะคุณผู้ชมนะครับ
พี่หนอมที่เข้าไปตรวจค้นเนี่ยเป็นเจ็ดจุดเลยนะ
ครับ
กระจายอยู่ทั่วเลยคุณผู้ชมแล้วก็เห็นบอกว่าได้ได้รถตั้งหกสิบสี่คันอ๋อ
ทั่วเลยกรุงเทพปริมณฑลภาคกลางตะวันออกนะฮะ นะครับอันนี้อันนี้ก็ระวังไว้ด้วยนะคุณผู้ชมนะ
อ่าค่ะ
เพราะว่าคุณผ่อนรถอยู่ถ้าเป็นรถคุณผมไม่ว่าหรอก
ถ้าเป็นรถที่ผ่อนงวดหมดแล้ว
เออ
รถเราเอง
คุณจะไปจำนำจะจำกับใครก็เรื่องหนึ่งนะครับ
อืม
แต่ว่าถ้ามันเป็นรถที่ที่เป็นของไฟแนนซ์เนี่ยนะครับ
ที่เรายังส่งงวดอยู่เออ
เออ แล้วอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับนี่มันเป็น พวกที่ทำธุรกิจแบบนี้เป็นธุรกิจที่ผิดกฎหมายทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานที่ท่านดูแลเรื่องนี้โดยตรงเนี่ยนะครับท่านก็ให้นโยบายตั้งแต่แก๊งเงินกู้ปล่อยกู้ดอกเบี้ยผิดกฎหมายทุกอย่างนี่นอกระบบทั้งหมดเนี่ย
อืม ค่ะ
ถ้าประชาชนรวมถึงเนี่ยรับจำนำรถเนี่ยนะครับทั้งหมดนี้ด้วยเลย
อืม
การปล่อยกู้ออนไลน์ทั้งหมดเนี่ยนะครับพลตำรวจโทสุรพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่รับผิดชอบเรื่องนี้ท่านก็สั่งการให้ ให้
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอืม
ตำรวจทุกโรงพักรับแจ้งความ
ค่ะ
รับแจ้งความนะครับและขยายผลจับกลุ่ม
อืม
ในนโยบายชัดนะรับแจ้งความขยายผลและจับกลุ่ม นะครับแก๊งเงินกู้นอกระบบ
ค่ะ
หรือโทรไปที่หนึ่งห้าเก้าเก้านะครับประชาชนโทรไปนะ
ค่ะ
ได้ไม่ได้โทรไปก่อนนะครับถ้าไม่ได้ค่อยโวยหนึ่งห้าเก้าเก้าอีกทีหนึ่งว่าโทรไปแล้วไม่เห็นมีอะไรคืบหน้าค่อยว่าอีกทีหนึ่ง
หรือโวย โวยมาที่เราก็ได้
เออแต่วันนี้ท่านสั่งชัดเจนแล้วว่าต้องจัดการกับแก๊งเงินกู้นอกระบบอันนี้คือเป็นการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเพราะในระบบเนี่ยรัฐบาลโดยโดยกระทรวงการคลังโดยธนาคารแห่งประเทศไทยโดยนโยบายของพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็สั่งแก้หนี้ครัวเรือนอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ส่วนนอกระบบนี้ก็คือต้องจัดการด้วยตำรวจเนี่ยแหละครับ
ต้องคู่ขนานกันไปนะพี่หนอมนะคะก็คือไม่ใช่แค่แค่คดีเดียวแล้วจบต้องมีการขยายผลต่อด้วยนะคะ
ใช่ครับ ครับ